ผีตัวเนี้ยใช้ยันแค่ไหนก็ไม่ตายสักทีเลย
เราหงอยอ่ะเออดิ่งอ่ะเขาแค่อยากกางอาณาเขตเฉยๆครับ
มันก็ห่วงอะคือเราแบบ เราก็ทำนู่นทำนี่อยู่อะไรเงี้ยแล้วพอดีแบบประเด็นแบบเออแบบ อาบน้ำเราด้วยอะไรอย่างงี้เปิดเข้าไปใน TikTok ไงเราก็เจอเขาแบบเฮ้ย อย่างที่ผมบอก ผีตัวเนี้ยใช้ยันแค่ไหนก็ไม่ตายสักทีเลย เพราะฉะนั้นผมว่า ทำใจใช่แล้วก็
จะทำใจทำไมผมก็เคยบอกพี่แล้วไง
ไหนไหนแก้ตัวสิ
โอเคก็คือเอาจริงๆพี่อู๋อ่ะ เขาแกล้งงอน ก็คือผมแบบ หมั่นเคี้ยวเขามากโดยการที่ว่าผมตีไปแล้วตุบหนึ่ง ใช่
หลังแทบหัก
ไม่ขนาดนั้น ใช่ก็ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
มันคือการแกล้งให้รู้สึกเราแบบเราหงอยอ่ะเออดิ่งอ่ะแต่ว่า
อุ้ยดิ่งเลยเหรอ
ทำให้น้องดิ่งเลยเหรอ
ไม่ดิ่งหรอกแต่ว่าก็โอเค
นั่นน่ะสิ แน่แน่แน่
เออ
คะแนนมันลดละคะแนน
เออ
อืมนั่นแหละคะแนนลด
ไม่ลืมเลย
เออแต่อย่างล่าสุดที่ไปดู
ลืมเลยว่าอะไร
อันนี้เราแฟนนี้ moment ของเธอสองคนมันก็ เยอะมากเลยนะคะ
เราเป็นอะไร
จริงเหรอ
ก็ห่วงเหรอ
เราเป็นอะไร
ไม่
มากินที่เหรอ เป็นอะไร เราเป็นอะไรฮะ เราเป็นอะไรก่อน
ไหนลองแก้ตัว
แก้ตัว เออเออ เออเออ
ก็คือเอาง่ายๆครับเขาแค่อยากกางอาณาเขตเฉยๆครับ
เดียวครับเนี่ยติดความ ได้ปะเนี่ย โอเคครับนั่นแหละ ก็ คือ
อารมณ์ตอนนั้นอะคำที่กลางอาณาเขตเนี่ยอารมณ์เป็นยังไง หวงหึง อะไร
กลัว
เออมันห่วงอ่ะมันก็ห่วงมันก็ห่วงอ่ะเออแต่
อ๋อหมายถึงกลัวตก
ใช่
เราใจหน่อยเรา แทนเลย
ตอนเนี้ย พี่อู๋อ่ะถลอกแล้ว
เอาแล้วอุตส่าห์ให้ช้อยมาแล้ว
เร็วเร็ว
คือ กลัวตกด้วยแล้วก็
อ่า
เรียกได้ว่าแบบเฮ้ยทำไมอะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็คิดเอาเองได้เฮ้ยคำว่าทำไมของผมอะ
เออ
เข้าใจป่ะไปคิดต่อเองครับเหมือนแบบ spoil ละ
ไม่เข้าใจได้ไหม
เข้าใจหน่อยแบบทำไมอ่ะเข้าใจป่ะ
เออ
ทำไมถึงต้องแบบเนี่ยอย่างเงี้ยเออแล้วผมเนี่ยทำไมเนี่ย
อ๋อ ทำไมถึงอยู่ใกล้กันเงี้ยเหรอ
เออ
แต่เราก็ไปอยู่คู่กันให้เราเห็นแล้วเนี่ย
ใช่ นะถ้าผมไม่ไปก็ไม่มีใครออกมานะ
อ่ายังไงเซฟ
แต่ผมก็ไม่รู้ว่าผมก็แค่แบบดู
อ่ะน้องไม่รู้จริงน้องไม่รู้จริง
เออผมดูเฉยๆผมก็แบบไม่รู้ว่าแบบเกิดอะไรขึ้น
แต่เขาก็รู้บอกว่า คนที่ใกล้ไม่ต้องทำอะไร มันทำเยอะเหมือน
จริงเหรอ
เยอะอยู่
เหรอ
อืม
ผมชิว
เอ้ย ไม่ครับไม่
คิดว่า อาเซฟอะคะ
ครับ
อ๋อ สำเร็จยัง
จริงๆคือผมง้อไปแล้วล่ะทุกคนคือทุกคนช่วยกันง้อแล้วแล้วประเด็นคือ จะเรียกว่าสำเร็จไหมมันก็เรียกสำเร็จไม่ได้เพราะว่าเขาไม่ได้งอนเราจริง
อ่ะคือถ้าพูดตรงๆเลยนะ
ขอได้ไหมขออย่างตีหนึ่งที ตรงนี้เลยให้ทุกคนเห็นว่าหลักฐานว่า พี่อยู่แกล้ง
จริงๆแล้วก็
ยิ้มอะไร
ยิ้มไง
เออ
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 ไม่แต่พูดตรงๆก็คือแบบ เอ้ยผมก็แบบไอ้นี่จริงนะแบบว่าเอ้ยทำไมบ่อยจังอะไรเงี้ย
เอาง่ายคือเราห่วงก็ผมเราห่วง
อ๋อ
ลองพูดสิ
มันไม่มีอะไรยากเลยเธอ โอเคห่วงถูกไหมเขาจะได้รู้ว่าเขาจะต้องทำตัวยังไงในวันข้างหน้าว่าเอ๊ะเราต้อง เออ
ไม่พูดผมก็ไม่รู้หรอก
เออพูดสิ
พูดเอออืม เออเออโหเออ
ห่วงไหมถ้าห่วงทีหลังเขาจะได้รู้ว่าเออเราต้องมีตรงนี้นะมีตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย
แต่เซไม่รู้ตัว
เออไม่เป็นไรไง
อืม
อ่ะวันนี้ เซฟไลฟ์
โอเค
เออแล้วก็ไปหนึ่งมาเอง เอาไม่ดี
เขาไม่ได้อืม
อืมไม่มีคนว่าอะไร
ไม่ได้มีคำว่าอะไร ก็น่าจะทำได้เหมือนเดิม
เออลองดู
เฮ้ย